สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการเกษตรอินเตอร์ online เช่นเดิมนะฮะวันนี้ท่านผู้ชมครับผมจะพามาดูไม้เมืองจีนหรือว่าไม้เมืองหนาวนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะไม้ ที่อยู่เมืองจีนแล้วต้องการอากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยสามารถปลูกเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองร้อนได้หรือเปล่า โดยเฉพาะภาคกลางนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องตำบลทุ่งคอกนะครับ วันนี้ผมสุเทพศรีอินกิจเนี่ยจะพามาดู ต้นลูกท้อนะครับ เอ๊ะหลายท่านชักสงสัยแล้วว่า ต้นท้อสามารถปลูกที่ภาคกลางซึ่งเป็นค่อนข้างจะอากาศร้อนมากเลยเนี่ยปลูกได้ด้วยเหรือนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูลูกนะฮะ อันนี้ลูกท้อผมเก็บมาจากต้นนี้นะครับ ลูกใหญ่มากเลยนะรสชาติเนี่ยค่อนข้างจะหวานแต่อันเนี้ยยังค่อนข้างที่จะดิบอยู่สองลูกเนี่ยเมื่อเช้าผมชั่งได้6 ขีดนะครับ ท้อเนี่ยเป็นไม้ทรงพุ่มขนาดค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะฮะช่วงเนี้ยน้ำไม่มีนะครับ อากาศร้อนแต่ว่าเขาก็ให้ผลผลิตเหมือนกันท่านผู้ชมลองดูนะครับเนี่ยลูกเขาอ่ะอย่างเงี้ยเริ่มจะสุกแล้ว เนี่ยลูกก็ใหญ่พอประมาณ ถ้าหากว่าปีนี้ ค่อนข้างที่จะแล้งมากเลยปีนี้เป็นปี 59 ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคม แดดร้อนจัดแล้วก็น้ำไม่มียังให้ผลผลิตได้เยอะขนาดนี้นะครับ ตามข้อมูลเนี่ย ท้อสามารถปลูก1ไร่เนี่ยเราจะปลูกในระยะความห่างนะครับ6 เมตรต่อ1ต้น เพราะฉะนั้นบวกลบคูณหารแล้วใน1ไร่เนี่ยก็จะปลูกได้ประมาณ36ต้นนะครับ ท้อเป็นพืชผมเชื่อว่าเป็นพืชเงียบชนิดหนึ่งที่ไม่ค่อยมีกระแสแล้วก็คนส่วนใหญ่คิดว่าต้นลูกท้อเนี่ยเราจะปลูกได้เฉพาะทางเมืองเหนือของประเทศไทย จริงๆแล้วตรงนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความจริงแล้วต้นท้อสามารถปลูกได้หลายที่นะฮะโดยเฉพาะอากาศร้อนๆแบบนี้ต้นท้อก็ให้ผลผลิตได้เหมือนกันนะครับ ราคาท้องตลาดตอนนี้นะฮะกิโลหนึ่งเนี่ย ขายจากหน้าสวนนะกิโลหนึ่ง50 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ เป็นพืชทางเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ทางสวนเกษตรอินเตอร์ online ของเราเนี่ยก็กำลังขยายกิ่งพันธุ์กำลังทำเม็ดพันธุ์อยู่นะฮะเพาะเม็ดพันธุ์ อันนี้เพาะจากเมล็ดเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ปีเนี่ยก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ผมสุเทพศรีอินกิจว่าจะ inbox เข้ามาคุยกันในทางไลน์หรือว่าทาง Facebook นะฮะ ID ก็ขึ้นให้เห็นเลยละที่หน้าจอนะครับ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรศัพท์เข้ามาปรึกษาหารือกันได้นะฮะว่าในส่วนเรื่องของหนอนแมลงหรือเรื่องของปัญหาเชื้อราเรื่องของผลผลิตต่อไร่นะครับ ถ้าหากว่าเราดูแลเอาใจใส่ดีๆนะฮะตามขั้นตอนผมเชื่อว่าผลผลิตที่จะให้ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะฮะ นี่ขนาด2ลูกเนี่ยเขาดูแลแบบปล่อยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ให้น้ำตามระบบนะฮะถ้าเราสามารถที่จะดูแลตามระบบได้อย่างเต็มที่เลยเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวที่น่าจะจับตามองได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมอาจจะได้อยากจะได้สัก1ต้นหรือ2ต้นเนี่ย เพื่อที่จะเอาไปทดลองปลูกที่บ้านก่อน ก็โทรศัพท์เข้ามาติดต่อกับผมสุเทพศรีอินกิจได้เลยนะฮะ ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันและอย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงๆข้างล่างนี้สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันในคลิปใหม่ เดี๋ยวอันนี้ไปบ่มก่อนสวัสดีครับ